สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับพวกเรานะครับ จะนำเงินนะครับจากผู้ใจบุญนะครับ จากประเทศไต้หวันนะครับ คุณน้ำจากไต้หวันนะครับ แล้วก็พี่น้องนะครับ ในอำเภอศรีนรงค์จังหวัดสุรินทร์นะครับ ซึ่งเป็น สมาคมสุรินทร์นิวนะครับ ในจังหวัดสุรินทร์อำเภอศรีนรงค์นะครับ วันนี้เราก็รวบรวมเงินบางส่วนนะครับ เพื่อจะมาช่วยคุณตาเมอนะครับ ผ่อนตามนะครับ คุณตาก็อายุเยอะนะครับ ตอนนี้ก็ติดเตียงนะครับ <coughs> ก็ เดี๋ยวพามาดูคุณตานะครับ อันนี้คุณตาเมอผ่อนตามนะครับ คุณตาก็อยู่ในสภาพแบบนี้นะครับ ก็อายุเยอะแล้วนะครับ ก็คุณตาก็ติดเตียงนะครับ อายุเท่าไหร่นะครับนี่
โอ้ย90นะ นี่ละ90นะ
อายุ 93 ปีนะครับ
ปีใหม่ตะกว่า ปีใหม่
ก็วันนี้นะครับพวกเราสมาคมสุรินทร์นิวอำเภอศรีนรงค์นะครับ ก็มีทางอสมนะครับ ประธานอสม ประจำหมู่บ้านนะครับ ท่านก็มาด้วยนะครับ ก็วันนี้พวกเราก็จะมามอบนะครับ เป็นเงินนะครับ เราไม่ได้มอบเป็นถุงปันสุขนะครับ มอบเป็นเงินเผื่อคุณตาจะได้เอาเงินส่วนนี้นะครับ เพื่อจะไป ช่วยเหลือนะครับ อ๋อทราบข่าวว่าอสมนะครับ ก็มีถุงปันสุขมีน้ำมีนมนะครับ มาร่วมด้วยนะครับ จากอสมบ้านหนองมะแซวนะครับ นำโดยท่านประธานทองคำนะครับ อย่างบุญนะครับ <coughs> อันนี้ก็เป็นสมาชิกนะครับ สมาคมสุรินทร์นิวนะครับ ก็คุยกันอย่างสนุกสนานนะครับ พี่น้องสมาคมสุรินทร์นิวนะครับ เดี๋ยวรออีกทีมหนึ่งนะครับ ยอดนะครับจากผู้ใจบุญนะครับ จากประเทศไต้หวันนะครับ รวมทั้งสมาคมสุรินทร์นิวอำเภอศรีนรงค์ ฮะก็มียอดนะครับ มอบให้คุณตาเป็นเงินสดนะครับ เป็น ยอด 1,400 บาทนะครับ วันนี้เราจะมอบสองคุณตานะครับสองเคสนะครับ ก็รวมแล้วก็ 2,800 บาทนะครับ ยอดที่จะมอบวันนี้นะครับ
เป็นมอบใจบุญเจ้าแล้วก็สมาคม
ขอบคุณนะครับ FC สุรินทร์ทีวีขอบคุณคุณน้ำนะครับ จากประเทศไต้หวันนะครับ ขอบคุณสมาคมสุรินทร์นิวอำเภอศรีนรงค์พี่น้องเราทุกท่านนะครับ ที่มาร่วมมอบนะครับ
ขอให้นายคนเจ้า อันมองไปความสุขตรงนี้มันก็เจริญหน้าที่การงานโอ้ดีใจดีใจนะ
วันนี้เป็นเคสแรกนะครับที่พวกเรานะครับสมาคมสุรินทร์ทีวีนะครับสุรินทร์นิว ก็มามอบบ้านหนองมะแซวนะครับ มอบให้คุณตาเมออายุ 93 นะครับ ก็ อีกเคสเราจะไปที่บ้านฉลีกนะครับ ขอบคุณนะครับ เป็นจุดที่2นะครับที่พวกเราจะมามอบนะครับ เป็นเงินนะครับเผื่อจะได้ช่วยเหลือให้คุณตาได้ไป นำเงินส่วนนี้นะครับ ไปซื้อยาหรือไปหาคุณหมอนะครับ ไป เพื่อบรรเทานะครับ คุณตา <coughs> โอ้คุณตาอารมณ์ดีมากนะครับ นอนฟังวิทยุฟังเพลงด้วย ตาเขาอายุเท่าไหร่ครับคุณยาย
89
69
88
อ๋อ89นะครับ คุณตาอายุ89
ยูน นำกระแกะเลย
อันนี้เคสที่สองนะครับ คุณตาชื่อคุณตาอะไรนะครับนี่ คุณตาชื่อ
เทียมบุญเสก
นายเทียมบุญเสก
เทียม
เทียมบุญเสกนะครับ ก็ป่วยติดเตียงนะครับ คุณตาเดินไม่ได้นะครับ วันนี้พวกเราก็มามอบเป็นจุดที่สองนะครับ ก็ได้เงินจากคุณน้ำนะครับ ที่อยู่ประเทศไต้หวันนะครับ แล้วก็พี่น้องสายบุญนะครับ ในอำเภอศรีนรงค์ทุกท่านนะครับ สมาคมสุรินทร์นิว นะครับ ก็ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ อยากจะมีส่วนร่วมในการทำบุญตรงนี้นะครับเนี่ยฮะก็ทำด้วยใจนะครับทำด้วยใจ ก็มามอบ
1,437
ยอด 1,300
437
1,437 นะครับ
เกษตรเฉลี่ยอาตา
ครับ อันนี้ก็มอบให้คุณตานะครับเผื่อจะได้นำเงินส่วนนี้ไปหาคุณหมอนะครับ ไปรักษาตัวเองซื้อยงซื้อยานะครับ
89
ตั้งไว้ละไว้ละแต่ไม่ให้ยังไงจีไม่ขั้นเลย